อิตาโดริ ยูจิ พระเอกของเรื่องอนิเมะจูจูตสึไคเซ็น เด็กหนุ่มผู้สดใสร่าเริง มุ่งมั่น และพร้อมที่จะปกป้องคนอื่นด้วยชีวิต เขาควรจะเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราว ควรเป็นตัวละครที่ถูกจดจำในฐานะพระเอกยุคใหม่ของวงการอนิเมะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป บทบาทของเขากลับค่อยๆเลือนลาง จนกลายเป็นเพียงเงาของตัวละครตัวอื่นเท่านั้น แล้วทำไมพระเอกของเรื่องถึงกลายเป็นตัวละครที่ถูกมองว่าจางที่สุดขนาดนี้ อิตาโดริ ยูจิ ถูกวางให้เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาที่มีร่างกายแข็งแรงผิดมนุษย์ เขาได้เข้าสู่โลกของไสยเวทเมื่อเขาได้กินนิ้วของสุคุนะ ราชาคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เข้าไป และนั่นทำให้เขาได้กลายเป็นพาหะของราชาคำสาปไปโดยปริยาย ในตอนแรกนั้นยูจิได้ถูกออกแบบให้ใกล้ชิดกับผู้ชมโดยเป็นพระเอกที่มีความ friendly สูง มีมนุษยธรรม เข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อน และมีความเป็นมนุษย์ธรรมดามากกว่าตัวละครอื่นๆในเรื่อง ซึ่งนี่ก็ควรจะเป็นจุดแข็งทำให้คนดูอินกับเขาได้ง่าย ในซีซั่นแรกนั้นยูจินั้นถูกปูบทมาอย่างมั่นคง การเล่าเรื่องทำให้เห็นพัฒนาการของเด็กธรรมดาที่ต้องเรียนรู้โลกใบใหม่ ต่อสู้กับเหล่าคำสาปและฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ยูจินั้นถูกนำเสนอในฐานะของพระเอก ที่พร้อมจะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมหรือแม้แต่คนแปลกหน้า แต่แล้วจุดเปลี่ยนก็มาถึง ทุกอย่างเริ่มสั่นคลอนเมื่อโกโจซาโตรุ อาจารย์ประจำโรงเรียนไสยเวทได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับการเปิดตาที่กลายเป็นภาพจำของวงการอนิเมะ การเปิดเผยพลังอันไร้เทียมทานและเสน่ห์อันเหลือล้นของโกโจนั้นทำให้เขากลายเป็นตัวละครที่เด่นเกินจะมองข้ามได้ และจากจุดนั้นเป็นต้นมากระแสความนิยมก็เริ่มเทไปที่โกโจมากกว่าพระเอกของเรื่อง และยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อภาพยนตร์จูจูตสึไคเซ็นซีโร่ได้เข้าฉาย ตัวละครอย่างโอโคสึยูตะได้ก้าวเข้ามาในฐานะของพระเอกของเนื้อเรื่องพิเศษ ด้วยพลังและเรื่องราวที่เข้มข้นของยูตะนั้นทำให้ยูตะกลายเป็นตัวละครที่สะดุดตาและแย่งซีนไปอย่างสมบูรณ์แบบ กระแสของยูจิในตอนนั้นยิ่งถูกกลบลงไปอีก และเมื่ออนิเมะได้เดินทางเข้าสู่ซีซั่นสอง ผู้ชมต่างเฝ้ารอการกลับมาของยูจิ แต่สิ่งที่ได้นั้นคือการเปิดเรื่องอดีตของอาจารย์โกโจในวัยนักเรียน ฉากการต่อสู้สุดเท่ และการเล่าเรื่องที่ทำให้โกโจกลายเป็นตำนานอย่างแท้จริง บทบาทของยูจินั้นจึงยิ่งค่อยๆ จางหายไปจากความสนใจของผู้ชม แต่ว่าจะเรียกว่ายูจินั้นโดนแย่งซีนเองก็ไม่ถูก เพราะว่าสาเหตุสำคัญอีกหนึ่งประการนั้นก็คือพลังของตัวยูจิเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคนิคคำสาปสุดแปลก และพลังน่าตื่นตาตื่นใจ ยูจิกลับมีเพียงพละกำลังกายภาพที่เกินมนุษย์ ซึ่งถูกนำเสนอเพียงแค่การเตะและต่อยเท่านั้น ถึงแม้การใช้โคคุเซ็นนั้นจะดูทรงพลัง แต่ว่านั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าดึงดูดมากเพียงพอเมื่อเทียบกับตัวละครรอบข้าง อย่างสุคุนะที่อยู่ในตัวของยูจินั้นก็มีความสามารถตัดอันร้ายกาจและน่าจดจำเป็นอย่างมาก หรือจะเป็นยูตะผู้ที่สามารถอัญเชิญวิญญาณคำสาประดับพิเศษริกะได้อย่างน่าเกรงขาม หรือจะเป็นเพื่อนร่วมกลุ่มอย่างเมกุมิผู้ใช้วิชาเงาได้อย่างหลากหลาย และมีท่าไม้ตายอย่างการอัญเชิญมโหรกาอันสุดแสนจะแข็งแกร่งออกมาได้ด้วย และสำคัญที่สุดอาจารย์โกโจ ตัวละครที่มีพลังมหาศาลสูงสุดจนนับว่าถือว่าเป็นพระเจ้าของจักรวาลเรื่องนี้ ปัญหาไม่ได้อยู่แค่การแย่งซีนจากตัวละครอื่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเขียนเรื่องราวที่ทำให้ตัวละครรองทุกตัวมีเอกลักษณ์และพลังที่น่าจดจำกว่าตัวพระเอกซะเอง อิตาโดริ ยูจินั้นจึงกลายเป็นพระเอกที่จางที่สุดคนหนึ่งของวงการอนิเมะยุคใหม่เลยก็ว่าได้ แต่ว่าถ้าใครอยากสนับสนุนยูจิไม่อยากให้กลายเป็นพระเอกสุดจางในใจของคนอื่น มาให้ยูจิเป็นพระเอกที่หนึ่งในดวงใจของคุณได้ที่ร้าน Little Board Game and Anime ที่ Groove Market ศาลายา มีของเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูร My Hero Academia เจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า อีวานเกเลียน Blue Lock One Piece และอื่นๆอีกมากมายเลย แล้วไหนจะยังมีโซนบอร์ดเกมพร้อมบอร์ดเกมชั้นนำอีกเพียบ ครบขนาดนี้ต้องลองมาสัมผัสประสบการณ์แล้ว หรือหากใครไม่สะดวกก็สามารถดูออนไลน์ได้ทาง TikTok ก็ได้เลย มีไลฟ์เกือบทุกวันนะ ขอบอก